ดีครับผมพบกับช่างแหวงครับ ตรวจเช็คซ่อม ทีวี แอล อี ดี สี่สิบสอง ครับ มาดูอาการกันเลยครับ เสียบปลั๊กไฟเข้านะครับ กด standby ที่เครื่องนะครับ ครับผมอาการนะครับ มาดูกันเลยครับว่าเกิดจากอะไร ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดฝาด้านหลังดูนะครับ ครับ เช็คไฟดูก่อนนะครับว่าไฟออกปกติไหม ตั้งสองร้อยโวลต์นะครับผม เช็ค ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ยี่สิบห้าโวลต์นะครับตัวนี้ ครับ ออกอยู่นะครับ ยี่สิบห้าโวลต์ ตัวนี้ก็ออกนะครับ ยี่สิบห้า ตัวนี้ก็ออก ยี่สิบห้า นะครับผม ตัวนี้ก็ออก ทั้งหมดออกทุกชุดนะครับ ไฟ ก็สรุปได้เลยครับ เมนบอร์ดใช้ได้นะครับผม คงต่อคลิปหน้านะครับ หาจอใหม่ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe ด้วยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแหวง สวัสดีครับผม